นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ พอเราเหมือนมาดูลมอะค่ะ เหมือนเหมือนน่าจะยังเพ่งไปเจ้าค่ะ เพราะว่าพอดูปุ๊บก็จะรู้ว่าลมมันหนัก หรือว่าพอมาดูเหมือนเหมือนใจ ที่มันกระเพื่อมเงี้ยค่ะ พอพอมาดูก็ก็รู้ว่ากระเพื่อมแรงกว่าปกติเจ้าค่ะ ก็ก็ก็รู้ว่าน่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราเราเพ่งมากเกินไป เหมือนอย่างอย่างผู้รู้ก็ก็ยังอยู่ ยังรู้สึกว่าอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ ยังยังไม่สามารถที่จะแบบ เอาออกมาข้างนอกได้เจ้าค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาเขาออกมายังไงเจ้าค่ะ
มันอยู่ข้างในกายอ่ะ
ค่ะ ยังอยู่ตรงกลางนี่เลยเจ้าค่ะ
ก็ออกมาได้เป็นบางครั้งบางคราว เพราะบ้านมันอยู่นี่มันจะไปไหนได้
เจ้าค่ะ
ยังไงมันต้องกลับบ้านอยู่ดี มันจะออกไปเห็นปัจจัยอย่างเช่นเรามองไปข้างนอกอ่ะ มองมาที่อาตมาเนี่ยมันออกมาแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราจะพยายามเอาออกมามันไม่ออกหรอกมันต้องออกโดยธรรมชาติเช่นความคิดมันออกไปแล้ว ไม่ได้ออกเพราะการบังคับ ไม่ได้ออกเพราะผู้ดึง แต่เราสามารถเรียนรู้อาการมันได้ทั้งเข้าและออก เป็นแต่เหมือนว่ากายเนี่ยเป็นบ้านของรู้
ค่ะ
มันจะเข้ากายออกกายก็เป็นเรื่องของรู้เข้ามาไหนก็รู้ออกมาไหนก็รู้ ทีนี้ตัวรู้เนี่ยมันคู่ไปกับสังขาร มันไปรู้โน่นนู่นนี่แล้วก็กลับมารู้นี่วิ่งเข้าวิ่งออกตรงเนี้ยเหมือนหนูที่วิ่งเข้ารูหนู
อืมเจ้าค่ะ
ออกไปหากินแต่ก็กลับมานอน รู้ก็เหมือนกัน มันไม่อยู่ตลอดหรอกมันส่งไปเรื่อย เราบังคับแทบตายจะให้มันอยู่มันกลับไม่อยู่นะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
เราบังคับแทบตายที่จะเอามันออกมามันก็ไม่ออก เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันเองไม่ต้องไปออกมาไม่ต้องให้มันออกเองให้มันเข้าเองเราแค่เรียนรู้ว่าเข้าตอนไหนออกตอนไหนก็พอแล้วมันลมหายใจที่เข้าออก
อ๋อ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังเหมือนเหมือนพอเราไปเพ่งมากเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอย่างกลางคืนก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
อย่าไปเพ่งไป
ค่ะ
อย่าไปเพ่งจนเกินไป
เหมือนยังไม่เบาเจ้าค่ะ
ใช่ เพราะเราไปฝึกเพ่งไปรักษารู้ตรงนั้นตลอดเวลาการกำหนดภาวนามันจึงหลงไปจมอยู่ตรงนั้นตลอด นั่นอย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปเพ่งตรงนั้น ออกมาข้างนอกบ้าง และเรียนรู้มันทำงาน นั้นการฝึกที่เราไปจมตรงนั้นมันเป็นเรื่องของสมถะเป็นเรื่องของฌาน จะทำให้เราตึงเครียดหมด ไม่สามารถจะรับรู้อะไรได้เลยเพราะมันถูกล็อกเอารู้ไปฝังไว้ข้างใน เราต้องปล่อยปลดปล่อยรู้ธรรมชาติไม่ใช่บังคับให้มันไม่คิด การฝึกหยุดความคิดนั่นเองคือปัญหาที่ทำให้เราบังคับรู้ นั้นเราต้องปล่อยทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเราแค่ชำเลืองรู้มัน เหมือนเราปล่อยวัวปล่อยควายให้ไปเลี้ยงหากินหาอะไรตามหญ้าตามนาอะไรไป เราแค่ชำเลืองรู้
เจ้าค่ะเดี๋ยวต้องต้องฝึกอีกหน่อยเจ้าค่ะ
ท่านเอง จะฝึกชำเลืองเอา
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
ค่ะเอ่อตัวผู้รู้เนี่ยเห็นชัดค่ะ เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ว่ามีเวทนาที่ที่ชัดค่ะพระอาจารย์
อืม อืม ดีแล้ว ผู้ขอให้ผู้รู้ชัดพอแล้วผู้รู้เมื่อชัดแล้วผู้รู้มันจะเบาสบาย
แต่ว่า
เวทนาไม่ต้องชัด
ก็ชัดชัด
ถ้าหากโยมเห็นเวทนาชัดเมื่อไหร่เวทนานั่นมันจะทำร้ายโยม
ค่ะ
เห็นสังขารชัดสังขารน่ะมันจะทำร้ายโยม
ค่ะ
นั่นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเวทนาสังขารหรือว่าสัญญาก็ตามปล่อยให้เบลอเบาไปและเราจะสบายเท่ากับเราแยกรู้ออกมาจากเวทนาแยกรู้ออกมาจากสังขารและสัญญานั่นเอง นี่คือ เป็นองศาสำหรับที่เราจะเรียนรู้เป็นวิปัสสนาญาณ ปรับให้ถูกโยม
ค่ะ
ให้เบา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องชัดทุกอย่างไม่ต้องชัดเจนการปฏิบัติไม่ต้องชัดเจน ปล่อยให้เบลอหมดทุกอย่าง ปล่อยให้เบาหมดทุกอย่าง และเราจะได้อิสระจากสภาวะอาการของสิ่งที่ ถูกรู้ทั้งหมด
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ก็จากเมื่อวานที่พระอาจารย์ปฐมนิเทศไปนะคะ ที่ว่าให้รู้มีกำลังอะค่ะ ก็กลับไปที่กุฏิแล้วกลางคืนก็ก็ฝึกฝึกฝึกทำอะค่ะ เอ่ออันแรกก็ ให้กายเขาทำงานเองอะค่ะ ให้ลมเขาหายใจเองพอ เอ่อ มันเริ่มมีกำลังพอรู้เริ่มมีกำลังก็ถอยรู้ออกมาข้างนอกอะค่ะ
อืม
ถอยรู้เอามา พิจารณา กาย เย็นร้อนอ่อนแข็งอะค่ะ
อืม
พอพิจารณากายได้สักพักหนึ่งจิตมันก็มันก็ไหลอะค่ะมันก็ไหลแล้วมันก็ฟุ้งไป แต่แต่ช่วงที่จิตมันไหลมันฟุ้งอะก็ก็ไม่รู้สึกนะคะตอนมารู้สึกแล้วก็คือมันดับแล้วอะค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เราก็ปล่อยไปเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
เรารู้ว่ามันเข้ารู้มันออกพอ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปห้าม
ค่ะ
สิ่งที่ออกไปสิ่งที่เข้ามาคือ สติ หรือว่าความคิดนั่นเองออกไปเข้ามาออกไปเข้ามา เราจะเป็นผู้แค่เฝ้าบ้าน
ค่ะ
เหมือนสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่เดี๋ยวมันออกไปเที่ยวหากินหา ถ่ายไปอื่นแล้วก็กลับมาบ้านแค่นั้นดูมันเข้าดูมันออกโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องไปแทรกแซงอะไรคือปล่อยปล่อยไปเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ไม่ต้อง มันบ้านมันอยู่นี่ไม่ไปไหนนี่ก็กลับบ้านเอง
ค่ะค่ะ
ความคิดเหมือนกันมันออกไปไม่ไกลแล้วเดี๋ยวก็กลับมา บ้านกายอยู่นี่บ้านใจอยู่นี่
ค่ะ
ไม่ต้องไปห้าม
แล้ว ค่ะแล้วอีกอย่างก็คือว่าพอรู้เนี่ยมันเริ่มมีกำลังมันเบาขึ้นเนี่ยคือรู้ตัวเนี้ยที่พระอาจารย์บอกว่ารู้ตัวเนี้ยคือมันดูกายดูใจเราอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วมันมีรู้ตัวที่สองอ่ะซึ่ง สองตัวเนี้ย พระอาจารย์บอกว่าให้เอามา เอามาซ้อนกันนะคะ ก็เลย
อืม
ลองเอามาซ้อนกันดูพอซ้อนกันปุ๊บเนี่ย คือในกายอ่ะมันรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้ามีแก๊สอยู่ข้างในอะค่ะเหมือนเหมือนมันจะระเบิดออกมาค่ะ
อืมอืม อืม
แต่ว่าก็ก็พยายามพยายามทนเอาค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้มาถูกทางไหมใช่คะพระพระอาจารย์
ก็ ไม่เป็นไรฝึกไปเถอะ
ค่ะ
เพราะเรากำลังเรียนรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
เบื้องต้นเราฝึกรู้ให้เบาก่อนการถอยรู้ออกมาเพื่อให้รู้นั้นเบา
ค่ะ
ยิ่งถอยเท่าไหร่ยิ่งห่างเท่าไหร่ยิ่งเบายิ่งเบลอเท่าไหร่ยิ่งเบา
ค่ะ
ถอยออกมาห่างๆแล้วชำเลืองดูแบบเบา
มันเหมือนมีแบบอะไรมาหน่วงๆนึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
ๆการที่มันหน่วงๆเพราะเราอยู่ใกล้เกินไป
ค่ะ
ต้องถอยออกมาห่างๆจนแบบเหมือนจะรู้สึกเหมือนจะไม่รู้สึก
ค่ะ
เหมือนจะสัมผัสได้เหมือนจะสัมผัสไม่ได้แต่ยังสัมผัสอยู่แต่ยังรู้สึกอยู่
ค่ะ
นี่คือเทคนิคเคล็ดลับของการถอยออกมา ให้อยู่ในองศาที่จะเรียนรู้
ค่ะ
รู้จะต้องมีองศาระยะของรู้เพื่อจะได้เรียนรู้อาการนั่นแหะรู้จะเริ่มเบาสบายขึ้นแบบธรรมชาติ
ค่ะ
นี่คือการปรับปรับรู้ในระยะที่ให้เบาสบายก่อน
ค่ะ พอพอพอฝึกไปสักพักหนึ่งรู้มันเบาค่ะคือมันเบาหมดเลยทั้งทั้งกายทั้งใจแต่
อืม
ประมาณจะถึงชั่วโมงเนี่ย เอ่อ เหมือนรู้มันจะไปจับอยู่กับเวทนาทุกครั้งเลยที่เป็นอย่างเงี้ยที่ตอนฝึกอะค่ะ
อืม
มันจะไปมันจะเผลอไปจับอยู่กับเวทนาทุกครั้งเลยค่ะ
ครับเป็นธรรมดาเมื่อนั่งนานเวทนาต้องเกิดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะมันไม่ถึงประมาณชั่วโมงนึงไม่เกินชั่วโมงสักทีอะค่ะ
ใช่มันต้องเกิดอยู่แล้วเพราะเลือดลมมันไหลไม่สะดวกจิตร้อนน้ำแข็งมันทำงานแต่นี้เมื่อเกิดเวทนาเราก็มันต้องเข้าไปจับ
ค่ะ
เมื่อรู้จับเราถอยออกมา
ค่ะ ถอย
ชำเลืองดูเวทนาแทน
ค่ะมาชำเลืองคือแอบแอบมองเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่แอบมองจนเวทนานั่นน่ะเคยมีกำลังมันก็จะอ่อนกำลังลงเหมือนว่าเวทนาไม่ได้เข้าตรงรู้เพราะรู้ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเวทนา เวทนาก็จะออกไปจากเรา
แต่แต่เคยคิดว่าเออมันมีเวทนาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดับไปอย่างเงี้ยเคยคิด
ไม่ไม่ต้องคิด
แต่มันไม่ดับ <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องคิด นั่นคือการปรุงแต่ง
ค่ะ
ต้องรู้ว่ามันดับยังไง
ค่ะ
เราถอยออกมาถึงไม่ดับเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเวทนา
ถอย ค่ะ
เหมือนเราอยู่ใกล้กองไฟเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
ไฟกำลังลุกโชนเนี่ยถ้าเราอยู่ใกล้กองไฟเราก็ร้อน
ค่ะ
ทั้งๆที่เราไม่ได้จุดไฟแต่ไฟมันร้อนเองหากเราจะให้มันเย็นเราก็ต้องถอยออกจากกองไฟระยะที่พอมองไฟเห็นแต่เราไม่ร้อน
ค่ะ
เพราะไฟมัน
ค่อยๆถอยออกมาใช่ไหมคะค่อยๆถอยถอย
เผา ใช่เราไม่ร้อนเพราะเวทนาเราถอยเวทนาเวทนาก็อยู่นู่น
ค่ะ
แต่เราอยู่นี่
ก็เหมือนแอบมองข้างหลังอย่างเงี้ยใช่ได้ใช่ไหมคะแอบมองข้างหลัง
เหมือนมองคนที่นอนโอด
เหมือนเหมือนมองเราอยู่ข้างหลังอีกอีกคนนึงใช่ไหมคะ
มองสะกดรอยตาม เหมือนกับเป็นนักสืบคอยสะกดรอยตามคอยสังเกตอาการของคนที่เดินออกไปข้างหน้า
ค่ะ
เวทนาก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ มีเท่านี้ค่ะขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
ถอยออกมา
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ เอ่อพอดีเมื่อวานกลับไปก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ ไปนั่ง ดูแต่ ดูลมหายใจแผ่วๆดูกายดูเบาๆอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะเจ้าค่ะ
อืม
มันก็ รู้สึก อะไรที่มันเกิดขึ้นมาก็แค่ดูไป ดูไปเรื่อยๆ ตอนแรกความคิดมันไหลมาแบบเยอะมากเจ้าค่ะ พ่ออาจารย์บอกเออ ก็แค่รู้มันก็แค่มามันก็แค่อาการแล้วมันก็จะไป ก็นั่งดูไปอ้าวมันหายไปไหนแล้ว ในใจก็ว่ามาสิมาอีกสิอะไรอย่างงี้เจ้าค่ะ
อืม
เออก็ก็ไม่มาก็นานไปก็มา
อืม
แล้ว เหมือนหน้าอกมันก็กระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาเราก็รู้ว่ากระเพื่อม
อืม
แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งที่หูเหมือนพระอาจารย์บอก
อืม
ค่ะก็รู้สึกโอ้ เราน่าจะมาถูกทางแล้วไหมเพราะก่อนหน้านี้คือนั่งแล้วมันไม่เคยนิ่งไม่เคยที่จะหยุดความคิดได้เลยเพราะเพราะเพราะสงสัยที่อาจารย์บอกว่าเพราะเราไปเพ่งมันเกินไปอ่ะเจ้าค่ะ
อืม
เพราะนี้มันรู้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 แบบเกิดขึ้นกับตัวเองจริงแล้วว่า เอ้ยมันมันหยุดไปได้จริงๆเพราะเราไม่ได้ไปเพ่งกับมันไปรู้เบอร์เบอร์
อืม
ค่ะจะจะนึกถึงที่อาจารย์บอกตลอดว่า ให้เข้าไปในภวังค์ให้เร็วที่สุดแบบถ้าเราอยากจะเบอร์เบอร์ไม่อยากรู้อะไรอะค่ะ
อืม
นั่นนั่นคือชอบมากเลยแล้วแบบก็ทำตามตลอดแล้วก็ก่อนหน้านี้คือคือฟัง YouTube พระอาจารย์ตลอดเลยค่ะฟังทั้งวันทั้งคืนเลยหลับก็ฟังอะค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนซึมเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็จะจะจำคำสอนมาแล้วก็มาปฏิบัติมันมันก็จะเหมือนได้มากขึ้นนะคะ
ดีนะ
จากที่นั่ง นั่งแล้วมันขามันชามากอะจะจะทำยังไงอยากจะลืมตาขึ้นมาก่อนหน้านั้น ก็ดูไปอีกสักพักหนึ่งค่ะก็แค่รู้อ่ะอยากปวดก็ปวดไปสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ปวดไปเลย ก็เลยมากระเพื่อมอีก
อืม
มาได้ยิน ที่หูอีกมาชีพจรเต้นอีกอ่ะก็สักพักหนึ่งก็หายไป
อืม
ก็นั่งได้นานขึ้นนะคะ
อืม
ก็ก็ขอบคุณธรรมะจากพระอาจารย์มากเลยเจ้าค่ะ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะหลงผิดมาตลอดเลยทำผิดมาตลอดเลยเจ้าค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ
ใช่ แค่เราเห็นถูกตามความเป็นจริงพอแล้วโยม
ค่ะ
เพราะเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนอกจากอยู่กับมันให้ได้
ใช่เจ้าค่ะเพราะอาจารย์บอกว่าเพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ต้องเอาอะไรไม่เอาอะไรอะค่ะ
ใช่มา
ก็โง่ๆไปอะค่ะ
เกิดมาไม่ได้อะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปล่ะเพราะเราไม่มีอะไรมาตายเราจะเอาอะไรไป
ใช่เจ้าค่ะเพราะเพราะเราก็ส่วนใหญ่ก็ลืมคิดตรงนี้อะค่ะ
ใช่มันไม่เกิดญาณรู้ญาณรู้เห็นว่า
ค่ะ
มาอย่างไรอยู่อย่างไรแล้วไปอย่างไรมานี่เราก็ไม่ได้อะไรกลับไปบ้านก็ไม่ได้อะไรปฏิบัตินี่ก็ไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ปฏิบัติแล้วทำให้เรารู้ความจริงแล้วรู้อิสระ นั่นน่ะเราจะได้ความอิสระกลับไปแบบไม่มีอะไรให้เสวยเลย นี่คือเป้าหมายของการฝึกนะโยม
เจ้าค่ะ ค่ะ
งั้นเบื้องต้นทำรู้ให้เบาเบอร์ไปก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรรู้ตกงานเมื่อไหร่จะรู้ว่าเออรู้มันไม่ต้องทำอะไรมันสบายอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะใช่สบายเจ้าค่ะ
อืม
สบายอย่างที่แบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนตั้งเคยนั่งมาหลายปี
นั่นน่ะ
เคยปฏิบัติมาก็เยอะเหมือนกันก็ไม่เห็นได้อะไรเลย
ใช่ แปลกจังนะเวลาปฏิบัติแทบตายกลับไม่เบา
ใช่เจ้าค่ะ
พอหยุดทุกๆการกระทำกลับเบาและอิสระเห็นไหม
ใช่เจ้าค่ะ มันแปลกมากเลยค่ะก็คือ
ใช่ธรรมะมันทวนกระแสตรงนี้แหละ ทางโลกมันต้องทำมันถึงสำเร็จแต่ทางธรรมเนี่ยมันต้องหยุดทุกๆการกระทำหยุดทุกการปฏิบัติมันกับอิสระ
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะการกระทำมันทำให้เรามีพันธะและมีอิสระการปรงทุระและปล่อยให้มันทำไปนั่นคือความอิสระแล้ว
ซึ่ง ตัวเองว่าตัวเองโชคดีมากมีเป็นบุญมากเลยที่ได้พบเจอพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ดีแล้วธรรมะจัดสรร
สาธุเจ้าค่ะธรรมจักรสาธุ
พยายามใช้โอกาสนี้เรียนรู้ไปนะ
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ
กราบนมัสการค่ะ เมื่อวานอาจารย์บอกว่าหลับตาให้ดูที่ใจ ลืมตาให้ดูที่กาย
อืมถูกต้อง
ลืมตาให้ดูที่กายช่วยขยายความหน่อยค่ะ
อืมอืม ลืมตาดูกายหลับตาดูใจก็คือเป็นเทคนิคในการฝึก เพราะว่าเราหลับตาเนี่ยกายจะหาย ใช่ไหม มันจะมีภาพปรากฏหรือมืดสว่างอะไรก็ตามภาพปัจจุบันมันหายไป แต่ถ้าลืมตาเนี่ยภาพปัจจุบันจะปรากฏขึ้นก็กายเนี่ยที่มันนั่งอยู่ แต่ถ้าหลับตาเนี่ยเราเห็นอาการของใจที่มันไหลไปหมดไหลไปคิดนู่นคิดนี่ อันจึงใช้อุบายที่ว่า หลับตาดูใจลืมตาดูกาย เป็นการฝึกได้ทั้งหลับตาลืมตาเพราะฉะนั้น เราสามารถปฏิบัติได้จะหลับตาลืมตาได้หมดแต่ต้องการความชัดเจนขณะปัจจุบันลืมตาเห็นหมดเนี่ยทุกอย่าง พอหลับตาปั๊บหายหมดเลยเหลือแต่ความว่างหรือความมืดความสว่างที่เกิดขึ้นนั้นกายหายไปหมด เพราะว่าเรา หลงไปกับสังขารความคิด นี่เป็นเทคนิคโยม
ยังไม่เข้าใจค่ะ กำหนดกายยังไงคะ
การกำหนดกายก็รู้กายในกาย ก็คือรู้สึกในกาย นี่คือรูปกายไหมล่ะ กายก็คือผิวหนังหุ้มห่ออยู่ นั้นหลักของการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือรู้กาย นี่คือรูป ในกายคือใต้ผิวหนังลงไปนั้นเราก็ไปซูมดูใต้ผิวหนังว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเกิดความรู้สึกสั่นสะเทือนเคลื่อนไหวเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งตรงไหนก็ตาม ท้องร้องชีพจรเต้นปอดพองยุบหัวใจเต้น อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นภายใต้ผิวหนังนั่นถือว่าเราได้สแกนรู้ในกาย เราเห็นว่าธรรมชาติของเราเนี่ยในกายเราไม่มีอะไรเลยนอกกายของเราของเรา คนอื่นก็ไม่มีอะไรเลยแค่ชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งที่มีผิวหนังหุ้มห่ออยู่เท่านั้นเต็มไปด้วยของแข็งอยู่ภายในเป็นทั้งกระดูกทั้งเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ กระเพาะปัสสาวะกระเพาะอาหารลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ มีซี่โครงหุ้มห่ออยู่มีพังผืดหุ้มห่ออยู่ทุกคนเหมือนกันหมดนั่นคือของจริงของสดสด ที่มีอยู่ในตัวทุกคนในการพิจารณารู้กายในกาย
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ก็เมื่อวานที่หลังจากกลับไปกุฏินะคะ ก็ มีความ อ่อนเพลียจากการที่ว่านอนไม่ค่อยหลับจากวันก่อน แล้วก็ กลับไปเนี่ยปกติก็จะตั้งใจปฏิบัติเลย แต่ว่าก็เชื่อพระอาจารย์นะคะ ว่าให้มาผ่อนคลายมาพักผ่อนนะคะ
อืมอืม
ก็ในเมื่อมันง่วงนอน <laughs> มันเพลียก็เลย หลังจากเดินแล้วมันก็เหมือนกับมันรู้มันมันเห็นก็อย่างที่ปฏิบัติมาคือก็ไปเดินก่อนเดินให้เห็นกาย แต่ว่าในเมื่อมันมันอ่อนเพลียก็เลยเอองั้นเดี๋ยวนอนสักพักดีกว่า พอนอนไปก็จับรู้ที่ที่ลมหายใจเบาๆกระเพื่อมนะคะ แล้วอยู่ๆมันก็รู้สึกว่าเราเข้าภวังค์ไปแล้ว เห็น เห็นเหมือนตัวเราค่ะมานั่งอยู่ข้างๆ แล้วดูตัวเราเนี่ยหายใจ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ ก็ยังทำไม่เป็นนะคะ ว่าดึงตัวออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมองตัว แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็หลับสบายแล้วเรายังคุยกับตัวเองด้วยว่าฉันยังนอนไม่พอฉันยังนอนต่อ แต่มันก็จะมีตัวเรามานั่งอยู่ข้างๆดูเราอยู่อีก ก็นึกนึกว่าเออ ทำไมมันเป็นการนอนที่ประหลาดเหลือเกิน ค่ะ แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็มีความที่แบบ เออสดชื่น เหมือนเราได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ
อืมอืม
แล้วก็มาปฏิบัติได้อย่างสบายๆเจ้าค่ะ
ดีแล้วโยมจริงๆการนอนหลับคือการพักจิต ที่ดีที่สุดโยม เหมือนการเข้าสมาธิภาวนาเหมือนกันเลยโยม เคยสังเกตมันเวลาที่เราอยู่กลางวันใช้ความคิดเยอะทำงานเยอะ ปัญหาต่างๆมันแก้ไม่ได้แต่พอนอนหลับพักตัวเต็มที่ตื่นมา มองเห็นปัญหาได้หมด พิจารณาปัญหามองหาทางออกได้จากการที่เราตื่นมาแล้วเคยเป็นไหม นั่นแหละ การหลับที่ลงลึกและสงบนะเหมือนการภาวนา เช่นเดียวกันฉะนั้นเราต้องปล่อยทุกอย่างให้มันลงสู่ธรรมชาติหลับก็สบายตื่นมาก็สบายเป็นการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นคนเรามันต้องฝึกจิตหรือว่าฝึกใจให้เป็นธรรมชาติ เพราะโลกใบนี้มันมีอะไรแน่นอน หากเราเข้าถึงตัวเองได้สามารถปรับใจของเราให้อยู่ปกติได้ นั่นน่ะเราจะพบกับความสุขได้เพราะเรารู้จักใช้ชีวิตที่อยู่อย่างปกติ เราต้องปล่อยทุกอย่างธรรมชาติเราไม่ต้องทำอะไรเลยมานั่งตายนอนตายเดินตายยืนตาย
กราบขอบพระคุณค่ะ
เรามาพักผ่อน แต่ในขณะที่เราพักผ่อนเราได้เรียนรู้ไปด้วย ในชีวิตประจำวันที่เรามาพักผ่อน ว่ามันมีอะไรปรากฏขึ้นบ้างในกายของเราในใจของเรา เพราะนี่ก็คือ ธรรมชาติ ที่อาตมาบอกว่าธรรมชาติทั้งหมดมันจะสอนรู้เอง ทั้งทั้งที่เราเกิดมากับธรรมชาติตั้งแต่วันแรก เราก็ไม่รู้ว่าธรรมชาติในตัวเรามันมีอะไรบ้าง ดังนั้นการศึกษาธรรมที่อาตมาพยายามแนะให้อยู่ตัวเองเพื่อเราจะได้เข้าใจตัวเราเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเราเองเห็นว่าตัวเราเองมันไม่ใช่ตัวเรา แต่มันคือธรรมชาติ เพราะเราไม่ได้มีอะไรมาเลยโดยความจริง เรามาใส่สิ่งที่มีที่เป็นทั้งหมดและเราก็กลับไปสู่ความไม่มี นี่แหละเราต้องมาทำลายล้างความเป็นผิดเรียกอวิชชา ที่เราสำคัญมาตลอดทั้งชีวิตว่ากายใจเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตน แต่ถ้าเข้าไปศึกษาความจริงแก่นแท้ของกายใจจะรู้ว่า กายใจเนี่ยมันไม่มีตัวตนเลย เราหลงมาตั้งนานเราโง่มาตั้งนานมากอดรัดกายนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วมายึดติดต่อใจนี้ของเราแล้วเราก็ไปทุกข์เพราะกายใจบังคับกายใจไม่ใช่เราเราก็เดือดร้อนกับธรรมชาตินี้ตลอดเวลาเพราะเราไม่เข้าใจใจถึงแก่นแท้ของธรรมชาติแห่งกายใจงั้นการเรียนรู้กายใจนี่จะทำให้เราเข้าถึง ความเป็นจริงของชีวิต เนี่ยปล่อยทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรถูกแล้วโยมนะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
แต่หลังจากที่วันนี้นะคะที่ได้ฟัง ผู้ปฏิบัติทุกคนได้ เสนอหรือได้บอก การปฏิบัติของตัวเอง ก็พอจะเข้าใจอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะมีแนวทางในการปฏิบัติได้ที่ดีอะค่ะ
อืม จ้ะ จริงๆแนวทางที่อาตมาสอนเนี่ยเป็นแนวทางที่ไม่ใช่ปฏิบัติแต่เป็นแนวทางของการเรียนรู้
ค่ะ
นะ พระพุทธเจ้าสอนธรรมพระองค์ไม่ได้สอนหลักการ หรือสอนเหตุผลอะไรเลย เพียงแค่เรียนรู้ความจริงของชีวิตเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ
ค่ะ
พุทธศาสนาพุทธะแปลผู้รู้ศาสตร์ก็คือศาสตร์ของการเรียนรู้ชีวิตของเรานี่แหละ พระธรรมขันธ์
ค่ะ
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระองค์ก็นำมาจากกายใจของพระองค์มาถ่ายทอด อันนั้นตำราพระไตรปิฎกก็อยู่ในกายใจของเรานี่แหละ หากเราแจ่มแจ้งในกายใจเรานั้นมันต้องเปิดพระไตรปิฎกเลย ถ้าจะเปิดก็ได้มันเป็นเนื้อหาที่บันทึกมาจากเหตุการณ์ของกายใจของเราทั้งสิ้นนั่นแหละไม่ได้ไปจากนี้เลย นั้นหากเราเรียนรู้กายใจเราจะเข้าใจธรรมชาติ ของกายใจ เราจะบรรลุแจ้งเรื่องกายใจในการบรรลุธรรม เหมือนพระองค์ทรงตรัสว่าใบไม้อยู่ในกำมือ ก็คือธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้ทั้งหมดก็เหมือนใบไม้อยู่ในกำมือ แต่สิ่งที่พระองค์ยังไม่ได้หยิบยกมาก็เหมือนใบไม้ที่อยู่ในป่า ความหมายเดียวกันโยม
ค่ะ
ธรรมทั้งหลายที่พระองค์ทรงแสดงมาก็อยู่ในกายใจของพระองค์เนี่ยอยู่กายใจของเราเนี่ย เมื่อเราหายสงสัยต่อใบไม้อยู่ในกำมือแล้วมันก็ไม่สงสัยต่อใบไม้อยู่ในป่า เมื่อเราไม่สงสัยในกายใจเราแล้ว กายใจคนอื่นเป็นล้านล้านดวงชีวิตก็ไม่ได้สนใจแล้ว
ค่ะ
เพราะมันแจ้งที่ตัวเราเองในตัวเราเนี่ย นั่นการเรียนรู้กายใจจึงสำคัญที่สุดเรียนรู้ต่อไปนะ
ค่ะนมัสการ
ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อืม
เอ่อ ก็ ของหนูก็จะแบบความคิดฟุ้งๆอะค่ะ
อืม
เอ่อคิดถึงอดีตอนาคตปัจจุบันหรือว่า อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะ ค่อนข้างติดเพ่งแต่ก็พยายาม บอกตัวเองว่าอย่าเพ่งมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ยัง
อืม ก็ยังเพ่งอยู่
รู้สึกยังเพ่งอยู่อะค่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไง ไม่ต้องทำเพื่อไม่ให้มันเพ่งคือปล่อยทุกอย่างมันก็หยุดเพ่งแล้ว ไอ้ที่มันปรุงให้มันปรุงไป นั่นคือธรรมชาติของใจมันต้องปรุงอยู่แล้ว แต่เราอย่าไปแต่งมัน มันปรุงแต่เราไม่แต่ง ความคิดเมื่อเราปล่อยมันคิดไปแต่เราไม่ต่อกับมันก็คือเราไม่เอาความคิดไปต่อไปแต่ง นั่นการปรุงเป็นเรื่องปกติที่มันต้องคิดของมันแต่เราไม่ปรุงไม่แต่งต่อ คือรู้ซื่อๆปรุงดับปรุงดับปรุงดับ
เหมือนก็อย่างตอนฟุ้งอะค่ะก็ ก็รู้สึกตัวว่าโอเคฟุ้งก็พยายาม เดินจงกรมอยู่ก็จะ หยุดอะค่ะแต่ก็ เหมือนอะพอหายพอเดินใหม่ก็ฟุ้งใหม่แต่พอพอลอง เหมือนไม่ไม่หยุดอะค่ะก็เดินต่อไปก็ก็จะมีฟุ้งเรื่องใหม่มาเรื่อยๆฟุ้งมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดีแล้วให้มันปรุงไปเถอะ ถ้าเราหากเป็นปฏิปักษ์ต่อความฟุ้งเนี่ยเราจะไม่สงบเลยเพราะเรามัวแต่อยากสงบ นั้นหลักของวิปัสสนาให้มันฟุ้งไปเลยเรียนรู้อาการฟุ้งจนความฟุ้งนั้น หายไป โดยที่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องสงบเมื่อไหร่ และบางครั้งมันเผลอว่าสงบบ้างเราก็เรียนรู้ความสงบจนความสงบหายไป เนี่ยเราจะเข้าใจธรรมชาติของความฟุ้งซ่านและความสงบสุดท้าย มันจะมีตัวที่เหนือฝ่าความสงบ เหนือกว่าความฟุ้งซ่าน คือตัวที่รู้อย่างสงบ แทนที่ อาการสงบแทนที่อาการที่ฟุ้งซ่าน เราต้องฝึกรู้ให้รู้อย่างสงบ รู้อย่างสงบคือรู้ไม่ได้เสวยอะไรเลยเป็นรู้ซื่อๆรู้โง่ๆมันสงบรู้แล้วมันสบาย ลองทำตัวนี้นะมันต้องทำอะไรเลยปล่อยไปธรรมชาติรู้โง่ๆ
จะพยายามนะคะ
ปล่อยกายปล่อยใจปล่อยลมหายใจให้ทำงานไม่ต้องบริกรรมฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งไปแต่เราจะหยุดทุกๆการกระทำ ยิ่งจะไปทำให้มันสงบเรายิ่งฟุ้งแล้ว ยิ่งจะไปทำให้มันหยุดคิดนั่นแหละแค่คิดจะให้หยุดมันก็ฟุ้งแล้ว ถ้าหากเราหยุด ทุกๆการกระทำไม่ดำริอะไรเลยมันก็ไม่ปรุงแล้วเพราะ มันไม่มีตัวตัณหาที่จะพยายามไปแก้ไขยิ่งมีตัณหาความอยากได้ไม่อยากได้อะไรก็ยิ่งฟุ้งเท่านั้น นั่นเราต้องหยุดทุกๆความอยาก ไม่ใช่ไปอยากหยุด เห็นไหมโยมอยากหยุด กับหยุดอยาก เราต้องเข้าใจว่า อย่าไปอยากหยุดมันแต่เราจะหยุดตัวอยากไม่ดำริไปตามความอยากปล่อยให้มันอยากไปเห็นความอยากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเพียงแค่ว่ารู้ซื่อๆแค่หยุดอยากเราก็สบายแล้ว ถ้าอยากหยุดเมื่อไหร่เราจะลำบากเมื่อนั้นถ้าอยากหยุดความคิดเราจะเดือดร้อนเพราะความคิดมันหยุดไม่ได้แต่เราสามารถหยุดอยากได้ แค่ตรงนี้นะโยมนะ
ขอบคุณค่ะ